ปกรณ์รถบ้านออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าค่ะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เตรียมรถไปส่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถกับเราที่ร้านไม่เป็นไรเดี๋ยวพวงจ๋าบริการถึงชานกระไดเรือนเช่นเดิมนะคะ ส่งฟรีทั่วโลกกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้านมารับรถนะคะว่าเป็นยังจ้า ขึ้นยานไปส่งฟรีทั่วโลกกันเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็มาโลดจ้า ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ากำลังทำพิธีรับรถนะจ๊ะลูกค้าถูกใจมากค่ะยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงแม้แต่นิดเดียวนะคะ ปลื้มค่ะ
ค่ะรถถูกใจมากยังไม่ได้เคยเห็นตัวจริงเลยค่ะ ชอบดูในเพจแล้วชอบ น้องเซลล์ส่งให้ดูถูกใจมากค่ะพอมาเจอตัวจริงยิ่งถูกใจยิ่งปลื้มเลยค่ะ
สุดยอด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวงจ๋าได้ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะคะ วันนี้มาที่บ้านลุมพุกตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าจองรถโดยที่ไม่เห็นรถแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวเรามาทำการรู้จักลูกค้านะคะ ว่าเห็นรถจากทางร้านได้ยังไง การบริการของทางร้านเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เราได้เห็นรถจากลูก ที่เขาเป็น
เซลล์
เซลล์ค่ะได้ส่งรูปให้ดูพอดีรู้จักลูก ส่งให้ดูแล้วแบบถูกใจมากค่ะเห็นสีแล้วแจ่มคือแบบมันใช่เลยมันใช่ของเราอะค่ะก็เลยถูกใจจับจองเลยค่ะ
จองทำสัญญาอันนี้การบริการของทางร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะคือเราไม่ต้องแบบ เดินทางเองไม่ต้องเดินทางไกลอะค่ะเนื่องจากว่าเราอยู่ไกลเนาะแล้วเราก็ไม่สะดวกเรามีงานหลายอย่างที่ต้องทำอย่างเงี้ยค่ะไม่สะดวกคือทางร้านบริการให้ทุกอย่างดีมากเลยค่ะ
รถสวยตรงปกไหมคะ
ตรงปกมากค่ะ
ค่ะวันนี้มา
<laughs> ปลื้มมากเลยค่ะ
ส่งถึงบ้านนี่เสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่เสียเลยค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ออกรถกับปกรณ์รถบ้านนะคะสะดวกง่าย ออกง่ายออก
มองกล้อง
คือตรงปกของก็ตรงปกค่ะแล้วก็ เซลล์ ให้บริการดีมากให้คำแนะนำดีมากค่ะ สวยถูกใจค่ะ ถูกใจทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอะไรหมดเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค ท่านใดที่หารถใช้งานอยู่นะคะ ทักสอบถามเข้ามาได้เลยทางช่องเพจ Facebook ช่อง TikTok หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะ หรือจะสายด่วนเข้ามา 0819679671 จ้า ปกรณ์รถบ้านส่งฟรีทั่วโลกเลยจ้า